สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เป็นจังใดท่านผู้ชมลาวพัฒนาเมื่อวานนี้คุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวานนี้หมานบ่น้อเมื่อวานนี้หนูน้อยตายไหมท่านผู้ชม ลาวพัฒนา ตายหงายหลังท่านผู้ชม เลือกบ่ถูกท่านผู้ชมลาวพัฒนาระหว่างหกกับเจ็ด หนูน้อยดันไปมักเจ็ด หนูน้อยเห็นเจ็ดมันชนกันสามสูตร ไปบ่ถูกท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูน้อยตายพ่อแม่พี่น้องหมานบ่ คุณพ่อคุณแม่หมานบ่ท่านผู้ชม เด่นหาสูตรหนูน้อย หลุด หลุดสองสูตร เด่นเดินดีกับเลขติด จับคู่กันได้ท่านผู้ชม เลขติดกลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชม เด่นเดินดี เดินดีท่านผู้ชม สลับกันเนาะท่านผู้ชม เลขไม่มาด้วยกัน เจ็ดสองอย่าซื้อใส่กัน เอาอยู่เนาะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อ ลาวพัฒนางวดวันที่ สี่ เมษายนกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะมาเก็บเกี่ยวข้อมูลท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยบ่ถืกท่านผู้ชม คลิปนี้หนูน้อย สิมาว่าง ลาวพัฒนาปู่สังขะต่องวดกันเลยเนาะค่ะเนาะมาแล้วท่านผู้ชมปู่สังขะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ฝากก่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อวานนี้มีสำนักใดเขาแน่ท่านผู้ชม ของหนูน้อย เด่นเดินดีเลขติด นอกนั้นหลุดเด้อค่ะเด้อแล้วก็บ่มานำกันดับเอาอยู่ท่านผู้ชมเป็นเลขเด่นที่มาได้ แต่ จะไม่กอดคอกันมา บ่มาทั้งเด่นแล้วก็บ่มาทั้งจับคู่เนาะค่ะเนาะ ต่อมาของพอรวยโชคท่านผู้ชม พอรวยโชคว่างทั้งช่องหนูน้อยสองงวด หลุดทั้งสองงวดนะคะเนาะ เอางวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม ตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลแต่ละเซียนแต่ละท่านเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมพอเสียงเงิด ขึ้นเวทีหลุด พอส่งให้หนูน้อยเบิ่งสองงวดงวดที่สองหนูน้อยเอามาขึ้นเวทีเนาะค่ะเนาะหนูน้อยบ่อยากทาโดนท่านผู้ชมเอาขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำเลขเด่นวิ่งรูดของพอสองตัวงวดที่แล้วเข้าไปที่เด่นสี่งวดนี้เข้าไปที่เด่นศูนย์ท่านผู้ชม จับคู่หลุดท่านผู้ชมขึ้นเวทีคือเป็นจังซั่นส่งให้หนูน้อยสองงวดหลุดทั้งสองงวดเลขจับคู่บัดที่นี้เลขเด่นของพอยังเข้าคือเป็นจังซั่นพ่อพ่อแม่นจับคู่เด้อค่ะเด้อพอว่าพ่อแม่นจับคู่ถนัดจับคู่หนูน้อยว่าเลขเด่นพอสองตัวน่าสนใจอยู่เด้ท่านผู้ชมงวดแรกเข้าที่เด่นสี่งวดเมื่อวานนี้เข้าที่เด่นศูนย์เจาะบ่แตกซุยไปเนาะค่ะเนาะบ่มีศูนย์หกกับศูนย์แปดคือน่าเสียดายแท้ท่านผู้ชมเอางวดหน้าตามต่อเก็บเกี่ยวเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยน่าสนใจเลขเด่นพอท่านผู้ชมต่อมาแม่นางเมื่อวานนี่แม่นของแม่นางเป็นนางเอกเนาะค่ะเนาะแม่นางเป็นนางเอกเด้อท่านผู้ชมเลขติดเข้าไปที่เด่นหกเลขวิ่งเข้าไปที่เด่นศูนย์เจาะแตกศูนย์เก้าตรงๆท่านผู้ชมแม่นางงวดหน้าตามต่อเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีโชคมีลาภกับเซียนท่านใดแล้วอยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟแต่ละเซียนแต่ละท่านเนาะค่ะเนาะติดต่อแอดมินหนูน้อยได้เลยเด้อค่ะเด้อศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามหรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะอาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หลังจากเลขออกในกลุ่มหลักอะทางช่อง YouTube ใต้คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กะด่ามากันท่านผู้ชมหนูน้อยก็ยังบอกอยู่ว่าสำหรับแนวทางเลขดับไม่มีในกองสลากเพิ่นก็มีเขามีหลุดคือกันท่านผู้ชมคือกันกับเลขเกิดเนาะค่ะเนาะคือกันกับเลขเกิดเลขเกิดก็ยังมีเขามีหลุดเลขดับก็มีเขามีหลุดคือกันท่านผู้ชมว่างให้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิเลือกเอาคนใดที่เพิ่นบ่สนดับหนูน้อยคิดว่าน่าจะได้อยู่นะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ดับศูนย์ของอาจารย์ต้อยบางท่านเพิ่นอาจจะเอาไปเป็นเลขเด่นของเพิ่นเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยได้บอกไปแล้ว ครั้งหนึ่งว่าเลขดับไม่มีในกองสลาก ห้ามเอามาว่างบ่ได้เด้อท่านผู้ชม ถ้าหนูน้อยบ่ว่างก็มีพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นถามหาคือเก่าหนูน้อยก็ก็สิเฮ็ดโตบ่ถูกนะคะเนาะ ว่างแน่บ่ว่างแน่บ่ได้ท่านผู้ชม หนูน้อยว่างให้เป็นเพียงแนวทาง บ่ต้องสนดับท่านใดบ่มักก็บ่ต้องสน บ่เสียโอกาสดอกท่านผู้ชม ก็แค่ผ่านไปเลขดับถ้ามันชนกับของเจ้าของก็บ่ต้องตัดถิ่มเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยเคยย้ำไปหลายครั้งแล้วท่านผู้ชมทุกคลิปที่หนูน้อยว่างหนูน้อยก็ย้ำก็บอกเสมอว่าเลขดับไม่มีในกองสลากนะคะ เป็นเพียงแนวทางไหมท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยเข้าเด่นเก้าดับศูนย์เอาบ่อยู่เด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ศูนย์มาทางล่างทางบนท่านผู้ชม เจาะบ่แตก เมื่อวานนี้แทบทุกสำนักละท่านผู้ชมหนูน้อยว่า เลขบ่เข้า เด่นหลักร้อยหนูน้อยท่านผู้ชมเด่นห้าหกเจ็ด เมื่อวานนี้มาหลักร้อยเต็มเต็มหกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อย โดนๆจังเขาหลักร้อยส่วนมากสิเขาหลักสิบหลักหน่วยเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยก็เลยว่างให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม เป็นสูตรหลักร้อยแต่ว่าเขาดีบ่ได้อยู่หลักร้อยเด้อท่านผู้ชมสถิติเมื่อวานหนูน้อยเอาให้เบิ่งแล้ว สูตรนี้ก็น่าสนใจท่านผู้ชมมันเด่นหลักร้อยเฮาก็บ่ต้องเอาไปหลักร้อยเฮาก็เอาไปหลักอื่นก็ได้ท่านผู้ชม ต่อมาของพอจอยเลขเด่นเข้าไปที่หกเจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อ เลขดับ พอ ดับบน ดับบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับล่างเมื่อวานดับไม่อยู่นะคะอย่าด่ามาเด้อท่านผู้ชม บ่ต้องคอมเมนต์ดอกว่าบ่ต้องว่างจังสันจังสี่หนูน้อยบอกทุกคลิปเลยว่าเลขดับไม่มีในกองสลากมันคือแนวทางเด้อท่านผู้ชม หลายคนอยากได้ หลายคนบ่อยากได้ก็คือผ่านไปก็แค่ว่าเฮาเอามาให้เบิ่งของเพิ่นดับบ่สนดับก็แค่นั้นท่านผู้ชม ต่อมาปู่สังขะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ปู่สังขะหลุดเด้อค่ะเด้อปู่สังขะ ฝากความมาว่า ให้ติดตามไป อย่าพึ่งท้อ เพราะว่าเลขปู่กับเขามาหลายงวดแล้วสูตรนี้เดินดี สิพาเอาคืนแน่นอนเด้อค่ะเด้อ ของปู่สังขะแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โทรมาขอหมายเลขบัญชีปู่เนาะค่ะเนาะ ที่ได้ร่วมทำบุญกับปู่ปู่ก็ฝากความมาเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยก็ลืมบอก ขอขอบคุณทุกๆท่าน อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าหากท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญกับปู่ กะ โทรมาหาแอดมินหนูน้อยได้เลยเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม โทรมาเอาหมายเลขบัญชี ของปู่เนาะค่ะเนาะหนูน้อยบ่สามารถวางทางช่อง YouTube ได้เด้อค่ะเด้อหมายเลขบัญชีไม่สามารถวางได้นะคะเพราะว่าผิดกฎทางช่อง YouTube ท่านผู้ชมถ้าผิดกฎไปแล้วมันแก้ไขยากเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูน้อยนะเสียดายหนูน้อยไปเลือกเอาเจ็ดท่านผู้ชมเลขของปู่ก็ยังเข้าอยู่เด้ท่านผู้ชม วางหลักลอยไว้ที่หก เมื่อวานนี้ก็มาหกอีดีเนาะค่ะเนาะหกศูนย์เก้า มองนี้ท่านผู้ชมมองสำคัญหนูน้อยว่ามองนี่ล่ะสำคัญที่สุด ถ้าเฮาสิรูด เฮาต้องเบิ่งมองนี่ เอางวดนี้ท่านผู้ชมงวดหน้าวันศุกร์หนูน้อยว่าบ่น่ายากนะท่านผู้ชมถ้ามาก็มาถ้าหลุดก็แสดงว่าหนูน้อยบ่มีดวงขนาดท่านผู้ชม หนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อท่านใดบ่เข้า ท่านใดบ่เข้าหนูน้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน สู่กันต่อไปท่านผู้ชมสำหรับแนวทางบ่เข้าเฮากะ เอาไหมท่านผู้ชมสู่ต่อคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เลขวินนะคะงวดนี้เลขวินปู่มี มีหลายโตเด้อท่านผู้ชม เลขวินงวดนี้มีเด่น สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สามนะคะ เลขเด่นสี่ห้าหกหนึ่งสองสาม เลขปนาเบิ่นหามละละท่านผู้ชมทำมาแบบนี้ เลขวินเลขเด่น เด่นสี่ห้าหก ต่อมาจับวินท่านผู้ชม จับวิน สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ตำแหน่งเก่าเด้อค่ะเด้อตัวเจาะตำแหน่งเก่าท่านผู้ชม ชุดสามตัวนะคะ จับคู่มีสี่คู่สี่หางเหมือนเดิมนะคะ สี่หกสาม สี่หกสี่ สี่หกห้าซ้ายหลุดเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อหนูน้อยซ้ายหลุดเด้อท่านผู้ชม สี่สี่สาม ซ้ายหลุด คือสิเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าสิวิ่งรูดตัวใดท่านผู้ชม งวดนี้ ตัดสินใจบ่ยากท่านผู้ชม สายรูดหนูน้อยเคยบอกในคลิปไปแล้วเด้อค่ะเด้อสายรูดสายวิ่งท่านผู้ชม วินสี่ห้าหกหนึ่งสองสามนะคะ เด่นสี่ห้าหก เน้นเจาะตำแหน่งเก่าเด้อท่านผู้ชม สี่สาม หกสาม มองกลางๆนี่บ่มาจักเทียเด้เนาะท่านผู้ชมตั้งแต่หนูน้อยวางคลิปมาแม่นบ่ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องจำได้บ่ หนูน้อยก็จำบ่ได้รู้สึกว่ามองบรรทัดกลางๆนี่ บ่มาจักเทีย ส่วนมากสิมาฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนาะท่านผู้ชม ซ้ายวิ่งซ้ายรูดท่านผู้ชม ตัดสินใจบ่ยากเด้อค่ะเด้อหลักร้อยปูว่างไว้สี่ท่านผู้ชม งวดนี้ หนูน้อยก็สิรูดสี่ท่านผู้ชมถ้าสี่บ่มานี่ก็หงายหลังอีกท่านผู้ชม แสดงว่าหนูน้อยนี่บ่มีดวงนำปู่แล้ว งวดที่ผ่านมาว่าหันรูดหกแล้วก็แล้วท่านผู้ชมแต้มเดียวสุยปัดปัดเดียวไปรูดเจ็ดท่านผู้ชมหงายหลังท่อนบัดเดียวเอาสู้ไม่สู้ต่อท่านผู้ชมสู้กันต่อไปพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอขอบคุณแนวทางลาวพัฒนาปู่นำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ